รู้ไหมครับว่า ดาวที่เราส่งส่งกันหรือดาวที่เรารับกันมีส่วนแบ่งรายได้ยังไง และเราจะได้รายได้เท่าไหร่จากดาวที่เราได้รับนะครับ มาดูส่วนแบ่งรายได้ Facebook Star กันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ ส่วนแรกนะครับ ทาง Facebook จะได้จากค่าธรรมเนียมในการซื้อดาว ซึ่งจะหักจากแพ็กเกจดาวจากผู้ซื้อดาวนั่นเองนะครับ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจดาวนั้นๆนะครับ ซึ่งจะไม่เท่ากันและจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ค่าธรรมเนียมสำหรับแพลตฟอร์มของมือถือนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ซึ่งถ้าผู้ซื้อซื้อผ่านแพลตฟอร์มของทาง Facebook นะครับ ผ่านระบบปฏิบัติการของค่ายมือถือนะครับ ก็จะมีส่วนแบ่งรายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะถูกหักจากผู้ที่ได้รับดาวนั่นเองนะครับ ส่วนที่สามนะครับ เป็นส่วนของครีเอเตอร์ที่จะได้รับนะครับ ยอดสุทธิหลังจากหักค่าธรรมเนียมจากแพลตฟอร์มค่ายมือถือทั้ง iOS และ Android นั่นเองนะครับ และต้องสะสมยอดให้ครบ หนึ่งหมื่น ดวงหรือครบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ จึงจะได้รับโอนเข้าบัญชีนะครับ ถ้าไม่ครบก็จะถูกระงับเพื่อจะสะสมให้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อโอนในรอบถัดไปนั่นเองนะครับ และเคล็ดลับการซื้อดาวนะครับ ถ้าเราซื้อดาวผ่านเว็บไซต์ของทาง Facebook โดยตรงนะครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมและจะได้รับจำนวนดาวที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากรู้เรื่องไหนเม้นมาถามได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ